A อะไร
แดง
ฮะ
เอือ
ฮะ
แดงเอือ
A
A
ant มด
N มด
B
B
หน้านี้ B หน้านี้ B B bird อะไรลูก
เบเบิร์ดนก
โอเค เก่งมาก เอาไปหน้าต่อไป
ต่อไป
โอเค ทีละหน้าลูก ทีละหน้า C cat อะไร
แมว
D dog
หมาหมา
D dog อะไรลูก
หมาหมา
แม่รู้แล้วค่ะ
เมียว
ค่ะ มันร้องไงคะ
เมียว
ว้าย หมามันเห่ายังไง
เอ้า
ว้าวน่ากลัวนะ
ของที่หนุน
เออ ของตี้นู่น โอ้ นั่นบักพร้าวน้ำหอม โอ้ มีบักโมด้วยเหรอ โอ้ นั่นบักแตง
โม
ดังๆ โอ้ นั่นบักแตง
โม
โอ้ นั่นบักส้ม
เอาใหม่
โอ้ย เอาใหม่ เร็วจ้ะ ตี้มีอะไรบ้าง
อะไร